โลกเป็นสีชมพูไปหมดเลยอ่ะ ไม่เหมือนใครบางคน กินก็ต้องกินคนนี้ไม่มีใครมาป้อนขนมโอ้โห มีปัญหาก็ไม่รู้จะไปปรึกษาใคร
โอ๊ยพิมพ์แซะอยู่ได้ พิมพ์เธอรู้ไว้เลยนะว่าฉันอะมีแฟนแล้ว
วีบ้า โอ๊ยทำไมน่ารักแบบนี้เนี่ย เฮ้ย ดูสิเดี๋ยวคุยกับแฟน ดอกไม้ที่น่ารักสำหรับคนสวยอย่างคุณค่ะเดียเอาไปเลยเอาไปเลย นี่นี่นี่อุ้ยอุ้ยแฟนเธอส่งมาให้อ่ะแฟนเธอส่งมาให้
หุยจากเบฟโหทำเซอร์ไพรส์กันก็ไม่บอก
อุ้ยแฟน
นักเรียนคะวันนี้จะเรียนเรื่องอิทธิพลของอารยธรรมจีนค่ะ เอาหนังสือขึ้นมากันครบหรือยังคะพร้อมหรือยังไหนไหนไหนครบทุกคนหรือเปล่าคะ
พร้อมแล้วค่ะ ครูคะ
อะไรคะ
ครับกับดิวยังไม่พร้อมค่ะ
อ้าวทำไมอ่ะ
เขามีหนังสือแค่เล่มเดียวแล้วแบ่งกันอ่านค่ะครูแบบนี้มันสว่างสวีทวีดวิวกันเกินไปจะเรียนรู้เรื่องได้ไงล่ะคะ
นี่ไปแซวเพื่อนทำไมครับลืมเอามาเหรอ
นี่
อ่าดูด้วยกันละกันแหม
ข้ออ้างข้ออ้างอ่ะ
แซวอีก ทำไมทำไมตัวเองตัวเองไม่มีคนให้แซว
อ่ะอ่ะหนูไม่มีหนังสือก็ดูกับเดียได้
เธอมีเดี๋ยวเธอเดี๋ยวเธอเดี๋ยวมันอ้าวเริ่มเริ่มเริ่ม
หืมเดียอิจฉาคู่นู้นเนาะอุ้ยอะไรก็ไม่รู้สวีทกันทุกวันเลยจนฉันจะเลี่ยนแล้วแต่ก็อิจฉาเนาะ
แล้วไงอะ
โอ้ยว่าแต่หลังจากที่เธอเทครับไปอ่ะมีแฟนใหม่หรือยังอ่ะมีแฟนใหม่หรือยัง
ยังอะ
ว้ายไม่มีแฟนคนโสด
เธอถามมาอย่างนี้เธอมีแฟนแล้วเหรอ
ก็ไม่มีแต่ฉันก็ไม่เดือดร้อนฉันก็ไม่เหงาที่บ้านฉันนะมีสัตว์เลี้ยงเยอะแยะมากมายไม่ว่าจะเป็นหมากระต่ายนกจิ้งจกตุ๊กแกแมลงสาบไส้เดือนกิ้งกือโอ้โหมีเยอะมากมายเธอไม่ต้องห่วงหรอกนะจ๊ะห่วงเธอดีกว่าเนาะเนาะ
นี่ ครูบอกให้ตั้งใจฟังตั้งใจเรียน
เดียเธอต้องทำตรงนี้เห็นไหม
ใช่ใช่ใช่
หนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสอง
นี่ครูสอนวิชาประวัติศาสตร์อารยธรรมจีนมันหนึ่งบวกหนึ่งอะไรนี่เธอตั้งใจเรียนหรือเปล่าเด็กหญิงพริม
เรียนค่ะครูมีมาสองร้อยห้าสิบเอ็ดปี
อะไร
ครับกินไหม
อืมกินดิแต่ฉันไม่อยากมือเลอะอะ
เอองั้นเดี๋ยวฉันป้อนก็ได้อะ
ขอบใจนะ
เออข้าวอร่อยมากเลยอะ
หุยเดียเดียเดีย ดูสองคนนั้นสิเขาป้อนขนมให้กันด้วยอ่ะ
ครับกินเยอะๆสิจะได้อ้วน
อ้าวแล้วดิวไม่กินเหรอ
ๆคือไม่เอาหรอกเรากลัวอ้วน
เฮ้ยถึงอ้วนก็น่ารักนะ
อุ้ยบ้า อู้อ้วนก็น่ารัก
โหยบ้า
เฮ้ยโอ้โห อิจฉาคนมีแฟนเนาะโลกเป็นสีชมพูไปหมดเลยอ่ะ ไม่เหมือนใครบางคน กินก็ต้องกินคนนี้ไม่มีใครมาป้อนขนมโอ้โห มีปัญหาก็ไม่รู้จะไปปรึกษาใคร
โอ๊ยพิมพ์ใช้อยู่ได้ พิมพ์เธอรู้ไว้เลยนะว่าฉันอะมีแฟนแล้ว
แต่เมื่อวานเธอยังไม่มีเลยไม่ใช่เหรอ แล้ววันนี้มีได้ไงอะ
เอ้าแล้วทำไมอะก็เมื่อวานฉันไม่มีแต่วันนี้ฉันมีแล้วไง
ว้าวว้าวบอกเลยสิ ฉันไม่ได้เป็นคนสอดรู้สอดเห็นอะไรหรอกนะ แต่บอกเลยสิว่าใครอะใครอะ
ไม่บอกไม่บอกฉันไปแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยทุกคน เดียมีแฟนแล้ว เดียมีแฟนแล้ว เดียมีแฟนแล้ว
เดียยูมีแฟนแล้วเหรอ
ใช่ใช่เดียมีแฟนแล้วรักกันมากด้วยใช่ไหมหรือเปล่า อะไร
ฉันฉันมีแล้วฉันมีแล้ว
บอกเลยสิว่าใคร
พิมพ์ทำไมเธอต้องตะโกนเสียงดังขนาดนี้เนี่ยทุกคนรู้หมดแล้วเนี่ย
เอาโอ๊ยไม่เห็นจะเป็นไรเลยนี่ มีแฟนก็ประกาศให้โลกรู้ไปสิจะปิดบังไว้ทำไมเล่า
ผู้ชายคนนั้นคือใครอ่ะ
เออนั่นสิเดียดีใจด้วยนะที่มีแฟนแล้วอ่ะ เออเออก็เออพวกเธอไม่รู้จักหรอกเดี๋ยววันหลังฉันพามาแนะนำนะ
Tomorrow.
หนังเมื่อวานอะสนุกมากเลยเนาะ
อืม
แล้วตอนจบก็คือว้าวมากเลยอะ
แบบภาพมันดีมากเลยอ่ะ
นั่นสิ
ไม่มีใครเห็นฉันละสิ ทุกคู่ในโรงเรียนเนี้ยไม่พลาดสายตาฉันหรอก ฉันมันสายตาเหี่ยวอุ้ยฉันเพ่งเล็งทุกคนอยู่นะจ๊ะอุ้ยเดี๋ยวมาแล้วเดี๋ยวมาแล้วเราดูเดียดีกว่าเราดูเดียดีกว่า เดีย
อะไรพิมพ์
อะไรของเธอนั่นแหละ ก็เธอก็ไม่มากับแฟนเหรอ คือดูอย่างคู่นั้นสิ แฟนกันเขาก็ต้องคุยกันว่า โอ๊ยเมื่อวานหนังสนุกมากเลยเออไม่ได้แอบฟังนะ เมื่อวานหนังสนุกมากเลย โอ้โห ตอนจบก็ดีมาก สนุกมากเลย ภาพก็สวยมาก มันก็ต้องคุยกันอย่างนี้สิ หรือไม่ก็แบบ เออ นัดเจอกันใต้ตึกแล้วเดินมาด้วยกัน หรือว่าคุยกันเมาท์มอยจุกจิกจุกจิก
เออก็ก็ทำไมฉันต้องทำเหมือนคู่นั้นด้วยอ่ะ
ก็ไม่ต้องเหมือนคู่นั้นก็ได้ แต่ว่า <gasps> นี่ เธอมีแฟนจริงหรือเปล่าเนี่ย
เออเออมีมีสิทำไมจะไม่มีล่ะ
ถ้ามีก็ต้องมา ถ้าไม่มาแปลว่าไม่มี
เออเออมามาเดี๋ยวเดี๋ยวเธอก็เจอเองแหละ
เออเอานักเรียนคะเดี๋ยวทำแบบฝึกหัดท้ายบทไปนะครูคือขอตัวไปงีบเออไม่ใช่อ๋อไปเข้าห้องน้ำนิดนึงท้องไม่ค่อยดีค่ะเออเอาทำไปทำไป
ค่ะ ค่ะ เฮ้ยคงจะเข้านานเลยแหละ ครูแอบไปนอนอีกแล้ว
วีบ้า อุ๊ยทำไมน่ารักแบบนี้เนี่ย อุ๊ย โอ๊ยทำไมน่ารักอย่างเงี้ย เฮ้ย
ดูสิเดียคุยกับแฟน อย่าพูดเสียงดังสิพวกเธอเดี๋ยวเดียได้ยิน จะบอกว่าตอนแรกฉันก็นึกว่าเดียไม่มีแฟนหรอกเป็นแฟนทิพย์แต่ที่ไหนได้มีแฟนจริงด้วย ชูนายนั่นแหละชูทำเสียงดังทำไม คนมีแฟนสองพันยี่สิบสองเฮ้ยสองพันยี่สิบสาม อะไรมานั่นแหละอย่าเสียงดัง
Tomorrow.
ลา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 ว้าวว้าวว้าว เฮ้ย ดอกไม้ช่อเบ้อเร่อเลย ดอกทิวลิปซะด้วยโอ้โห ใครส่งมานะ มีกระดาษโน้ตด้วยถึงจะไม่ใช่ของเราแต่ก็ขออ่านหน่อยละกันนะ
เฮ้ยพิมพ์ดอกไม้ของใครอะ
อืม
ถ้าบอกว่ามีคนส่งดอกไม้นี้มาให้ฉันนายจะเชื่อไหมล่ะ
ไม่เชื่อ
ไม่เชื่อ
นั่นไง ของคนนี้คนนี้คนที่ชื่อว่าเดีย เรามาอ่านพร้อมกันดีกว่าเนอะ
อุ้ยโอเคโอเค
<coughs> ถึงเดีย ดอกไม้สวยๆสำหรับคนสวยๆอย่างคุณครับ ว้าวว้าวอุ้ยแฟนเดียส่งดอกไม้มาให้เดีย
เฮ้ยเพื่อนๆทำอะไรกันอยู่อะ
อ๋อ ให้เลยละกัน <coughs> ดอกไม้ที่น่ารักสำหรับคนสวยอย่างคุณครับเดียเอาไปเลยเอาไปเลยนี่นี่นี่อุ้ยอุ้ยแฟนเธอส่งมาให้อ่ะแฟนเธอส่งมาให้
หุยจากเบฟโหทำเซอร์ไพรส์กันก็ไม่บอก
อุ้ยแบบ คนมีความรักอุ้ยโอ้โหโหโหหวานจนมดขึ้นไปหมดแล้วเนี่ยแล้วทำไมหยิกฉันทำไมเจ็บ อุ้ยเฮ้ยเขินอะวีดวีดวีด
หลบทางหน่อยเพื่อนๆ
อ่ะเราก็ให้คนมีแบบหน่อย อยากรู้จังว่าคุณเบฟของเดียเนี่ยจะหน้าตาเป็นไงแหมคู่นายเนี่ยพอเจอคู่นี้ไปแล้วเนี่ยจืดเลยนะอุ้ยอยากเห็นหน้าเบฟของเดีย
อยากรู้จังเลยว่าคุณเบฟของเอ่มใครนะ
เดีย
เออเหมือนกันจะหล่อเท่าฉันหรือเปล่า
อืมคงหลอกกว่านายเป็นสิบเท่าอ่ะ
เออว่าฉันเหรอฮะ
ใช่ว่า
พริมนะพิมเพราะเธอคนเดียวเลยแซวอยู่ได้ฉันก็พูดว่ามีไปตัดรำคาญแค่นั้นแหละเนี่ยเรายังตะโกนให้โลกรู้อีกตอนนี้เลยบานปลายไปหมดแล้วเนี่ยเรามาลำบากฉันอีกเนี่ยมาแชทกับตัวเองตื่นเช้ามาส่งดอกไม้ให้ตัวเอง แล้วนี่ฉันก็ต้องมาถ่ายรูปกับตัวเองอีก แล้วเขาให้ทำยังไงนะให้ทำอย่างนี้ปะเอาหยิกแก้มตัวเองเอาหยิก เฮ้ยน่าจะได้แล้วแหละโอเค มาแต่เขาต้องจับยังไงนะข้างนี้ไม่ไม่ไม่อีกข้างเออข้างนี้แหละถูกแล้วเฮ้ยหนึ่งสองสามชะ หนึ่งสองสามแชะเฮ้ยน่าจะได้แล้วนะ อีกรูปหนึ่งอีกรูปหนึ่งรูปอะไรดีอะรูปหัวละกันเอ็นดูเอ็นดู รูปหัวรูปหัว เฮ้ย งงกันเฮ้ยได้แล้วนะ ได้แล้วได้แล้ว ทำไมฉันต้องมาทำอะไรบ้าๆแบบนี้ด้วยเนี่ย พริมนะพิม
อืมนี่สรุปพวกเธอไปดูอวตารมาแล้วเหรอ ฉันยังไม่ได้ดูเลยอ่ะ
โอ้พริมนี่ส่วนทุกคนเขาดูกันหมดแล้วนะ
โอ้ยจะว่าฉันเชยก็ว่ามาเถอะ
พิมพ์พิมพ์เธออยากดูรูปแฟนฉันใช่ไหม
อยากอยากเอามาดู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 อยากดู
นี่เลย
Oh my god
ดูด้วย
เฮ้ยหยิกแก้มหยิกแก้มกันอุ้ยโหรูปหัวกันเอ็นดูเอ็นดูดูสิโอ้ย อ่ะ มีแค่นี้เหรอ
ใช่ ทำไมเหรอ
ไม่เห็นมีหน้าแฟนเธอเลยโหฉันก็นึกว่าจะได้เห็นหน้าแฟนเธออะ
ก็แฟนฉันเขาเขินกล้องอ่ะ
อ่าไม่ชอบออกกล้องเป็นหนุ่มขี้อาย เดียขอบคุณมากเลยนะที่เอารูปมาให้ฉันดูอะแต่แบบ ขอรูปมากกว่านี้ได้ไหมอะรูปมุมอื่นหรือตอนป้อนขนมกันเหมือนคู่นี้อะ
อืมฉันขอรูปเพิ่มนะ
เออฉันก็อยากเห็นเพิ่มเหมือนกันนะ
เออนะนะนะเดียนะขอแบบสวีทสวีทเลย
เออ เออ ได้ได้ได้ เดี๋ยวถ่ายมาให้อีก
ดีใจมากเลยอยากเห็นหน้าแฟนเดียแล้วว่า
อะไรกันนักกันหนาเนี่ย
อยากรู้ว่าจะหล่อฮอตไหม
พิมพ์นะพิมพ์แล้วฉันต้องมาถ่ายรูปป้อนขนมตัวเองเนี่ยนะเฮ้ยแล้วฉันต้องถ่ายยังไงเนี่ย อ่ะ อ่ะชิ้นก็เล็ก อ่ะโอเค อ่ะ อ่ะเหมือนยัง อ่ะ เอ้ายังไม่เหมือนอีกอะทำยังไงเนี่ยโหลำบากฉันอีก
โอ้ยปวดฉี่ปวดฉี่ฉี่จะลาดแล้ว เดี๋ยว
เฮ้ยพิมพ์
เนี่ยเนี่ย เดี๋ยวถ่ายป้อนขนมตัวเอง
เฮ้ยถ่ายยังไงเนี่ยต้องให้เหมือนคนป้อนอะ
เดี๋ยว
อ้าวไอ้พิมพ์
เธอทำอะไรอยู่
ฉันฉันกินขนมไง
ไม่ต้องเลย นี่ไงฉันเห็นหมดแล้วนะ ทำไมเธอถึงทำแบบนี้อ่ะทำไมเธอต้องโกหกพวกเราด้วยว่าเธอมีแฟนแล้วอ่ะ นี่เธอโกหกมาโดยตลอดเลยใช่ไหม ตั้งแต่ตอนที่เธอคุยแชทตั้งแต่ช่อดอกไม้แล้วก็มารูปคู่กับแฟนเธอเธอเป็นคนถ่ายเองฉันว่าทำไมมันถึงไม่มีหน้าแฟนเธอเลยอ่ะเดียทำไมถึงทำแบบนี้ทำไมต้องโกหกด้วยอ่ะ
กับเธอนั่นแหละพิมพ์เธออะมาแซะฉันอยู่ได้ ฉันอะรำคาญมากเลยนะ ฉันเลยก็ตอบปัดปัดไปอะแต่เธอเล่นไปตะโกนให้โลกรู้อย่างเงี้ย ฉันก็ต้องเล่นเลยไปเรื่อยๆนั่นแหละ
อ้าวเพราะฉันเหรอเออฉันก็ขอโทษที่ฉันไปแซะไปแซวเธอแต่ก็ฉันก็ไม่ได้คิดอะไรมากไงไม่คิดว่าเธอจะทำถึงขนาดนี้
ถึงฉันจะบอกว่าไม่คิดอะไรอะแต่ก็มีคิดบ้างแหละ รู้ก็ดีละ ฉันจะได้ไม่ต้องแอป
เอ้าอะไรเนี่ย
เออพริมแต่เดียก็ไม่ผิดนะเป็นความผิดยู
อ่ะฉันผิดอีกแล้วเหรอเนี่ย
ใช่
โอ้